พี่น้อง
ประธานมาโนชสวัสดี ครับแล้วก็ท่านรองประธาน
เป็นเลขแปดก็ได้
พี่น้องมาเบิ่งน้องฮักแพงค่ะพี่น้อง
ไม่ว่า
กับวันแรกกับช่าง
คุณสุนทราปิโยรุ่งแสดงนะคุณ นุกูลห้วยสุวรรณคุณพี่สมจิตสมบัติสิงห์
กับคุณพี่สามท่านเนาะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเจ๊หน่อยขอสวัสดีครับมาแล้ว
เสริมหน้าให้น้องฮักแพง
น้องนี่ครับเจ้าภาพผู้นะครับ
ใช่
จากพี่แบงค์พี่ไอซ์แล้วก็พี่อะไรคะคุณพี่
เจ๊นุ้ยนะเป็นเจ้าภาพพิเศษห้าคืนหลังสวยมากครับคู่นี้มาไล่ลำนะแต่ละคนแต่ละคนแล้วก็ขอขอบคุณที่มาควบคุมดูแลในคุณวัสุขผลสวัสดิ์
เป๊ะปัง พี่น้อง
ใช่
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ทำ คุณพ่อเจริญผลสวัสดิ์ครับที่
พี่แคทเอาชุดมาส่ง
คุณพ่อเจริญตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น
พี่แคทตัดชุดคืนเดียว
ท่านก็ มานั่งที่กองอำนวยการนี้นะ
สองพันให้ฉัน
ทุกคืนครับตอนนี้ท่านอยู่บนสวงสวรรค์แล้ว
ทำให้โซเฟียได้ไวแล้วก็ทำให้โซเฟีย
ก็สืบทอดมาถึงบรรดา
ทำให้ฟักแตงได้ไว
ลูกๆนะไม่ว่าจะเป็น
คืนเดียวคือจบ
กุ้งธนพร นะแล้วก็ครอบครัวพนิษฐานนท์ครับครอบครัว สวัสดีครอบครัวสมสวัสดิ์ครอบครัว
สวยปัง
คลองราชนะครับ แล้วก็ นะต้องขอขอบคุณด้วยยแมวก็มาทุกคืนนะที่มานั่งแล้วก็วันนี้มาบริจาคทรัพย์นะอีกห้าหมื่นบาทนะแล้วก็อีกหลายหลายท่านมาร่วมด้วยช่วยกันบริจาคทรัพย์เพราะว่าเป็นศิษย์หลวงพ่อปู่วัดโกกากเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็มาร่วมด้วยช่วยกันบริจาคทั้งทรัพย์ด้วยแล้วก็กำลังด้วยนะมาดูแลในเรื่องความเรียบร้อย เจ๊หน่อยก็มารับสตังค์เจ๊ตุยเจ๊นุ้ยเจ๊น้องคุณวัสุขผลสวัสดิ์นะแล้วก็ คุณแอ๋วนะภรรยาของเฮียโป้ยนะผมสวัสดิ์นั่นเองมาร่วมด้วยช่วยกัน
จบสวยเลย
ครับเนี่ยตั้งจิตตั้งใจมาไม่ว่าจะเป็นเสียใหญ่นะแล้วก็คุณสุวิชาก็เป็นเจ้าภาพพิเศษไปช่วงห้าคืนแรกแล้วครับก็วันนี้เจ้าภาพผู้นะครับคุณนายเนตรมีสิงห์ทานทองราชเป็นเจ้าภาพผู้เดี๋ยวดูว่าสวยงามขนาดไหนวันเปิดจนไปถึงวันปิดเลยนะครับ รวมแล้วเก้าวันนะเก้าคืนด้วยกันเนี่ยสวยงามมากผู้เอาเชิญเลยจ้าบรรดาสาธุชนคนใจบุญสุนทรสุขทุกคนทุกท่านที่ได้หลั่งไหลกันมาที่เนื้อนาอารามบุญของวัดโกกาเวลาท่านมาคณะกรรมการทุกคนทุกท่าน
เปื้อน
เวลายิ้มออกสวยเนาะแต่แบบ เปื้อนแล้วนะ
ที่ศรัทธา
เออยิ้มยิ้มออกน้องมีเสน่ห์มากเลยนะ
หลั่งไหลกันมา
กับจัดฟันเนาะแบงค์
ขอขอบคุณด้วย
เออจะสีปากสีนี้ได้เลยนะโอ้สวยหวานมาก
อันนอกกลางเต็นท์บอกว่าระวังของหายว่าซั่นแสดงว่าอยู่นอก
มาร่วมด้วยช่วยกันบริจาคทรัพย์
ใช่
เพื่อจะสร้างอุโบสถหลวงพ่อปู่วัดโกกาให้แล้วเสร็จนะ
ของหายดีมาก
อ่า
แต่ตอน เนี่ย
ผ้าธรรมดาไม่ต้องยิบ
วัดโกกากสถานที่จอดรถเนี่ยไม่เพียงพอพระครูวิสุทธิ์สิทธิคุณเจ้าอาวาสวัดโกกากรองเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร ท่านก็เลยนั่งคิดปรึกษาคณะกรรมการซื้อที่ขยายเป็นลานจอดรถ
ฟินิช
ถึงตอนนี้มีลานจอดรถอยู่ที่ตรงข้ามนะรปช หรือแขวงทางหลวงชนบทแต่ว่าก็ต้องผ่อนส่งอยู่ยังไม่มีทรัพย์ที่จะซื้อได้ บางท่านก็คงจะว่าเอ๊ะงานประจำปีวัดโกกากเนี่ยมีรายได้ปีหนึ่งเนี่ยหลายสิบล้านนะหลายสิบล้านได้มาก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
มันจะมีสีเก็บ
นะค่าภาพยนตร์ดนตรี นะ นี่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะเพราะฉะนั้นแล้ว บรรดาสาธุชนคนใจบุญทุกท่าน
เก้า
ถ้าท่านใดต้องการจะมาซื้อที่ดินถวายให้เป็นที่ธรณีสงฆ์เป็นของวัดโกกากนะก็ท่านไปซื้อที่ดินเลยขอเชิญด้านที่ดินนะมีกำหนดมีประโยชน์คุณค่ามหาศาล
มีมีมีอะไรไหมไอ ไอตัวตัวปั้นคิ้วอ่ะ
อานิสงส์สูงค่ามหาทาน
อืม
อธิษฐานให้ดีที่จิตใจนะตั้งอกตั้งใจแล้วก็อธิษฐาน
นี่ไงเห็นแล้ว
ปัดไล่ผมเนาะ
นึกถึงหลวงพ่อปู่วัดโกกากนะ
ไล่คิว
บางท่านนะยังไม่มีที่ไม่มีทาง
เอาเอากาวตัวนี้เอากาวตัวนี้อะไรเลยเหรอแบงค์
พอเราได้ ถวายซื้อที่ดินถวาย
ฉันเพิ่งรู้นะนี่
นะให้กับ วัดโกกากแล้ว
แล้วฉันได้ไปเอาไปทำตามแล้วนี่
เราจะได้มีที่มีทางมีบ้านใหญ่ๆมีตึกโตๆมีคอนโดหลังงามๆจะได้มีที่อยู่ที่กินมีที่ดินที่
<laughs>
เขาบอกว่าฮัก
อาศัยวันนี้ท่านตั้งจิตมาแล้วตั้งใจมาแล้ว
แต่ บอกว่า
มาสร้างบุญกุศลกัน
ฮักฮักแพง
การทำบุญที่วัดโกกากคณะกรรมการก็เข้าใจ
จองช่างชุดนี้ตลอดไปเลยนะสองสามคนที่มาด่าเพิ่นว่า
ไม่ได้กำหนด
สวยดีลำเนี่ย
จะไปจองได้ไงกันนี่คือแม่นมเพลินไหมนี่
ว่าจะต้องทำเท่านู้นเท่านี้อยู่ที่กำลังศรัทธาของท่าน
นี่ คนนั้นก็น้องไอซ์ไง
บางท่านเนี่ยรวยนะ
เขาไปรื้อมายืน
น้องไอซ์ที่ทำชุด
ลง
หนึ่ง
กับครูเอไงอันนี้ก็น้องแบงค์ไง
ลูกชิ้นเนี่ย มาทำบุญเป็นล้าน แต่บางท่านเป็นเด็กโรงงานเป็นสาวโรงงาน
น้องแบงค์มาละอ้วยอ่ะ เนี่ย
เขาไปรื้อ
น้องแบงค์มาละอ้วยอ่ะ
เราทำตามกำลังศรัทธา
เขาไปรื้อประวัติตั้งแต่เธอเกิดอุบัติเหตุส่งไปให้ฉันดู
เรามากันเป็นพันเป็นหมื่น
อะไร
ตอนนี้เธอขอบริจาคเลือดแล้ว
คนเนี่ย นะ
เออ
ทุกปี
มาทำคนละสิบบาทยี่สิบบาทร้อย
ว้าย
ก็ทีมงานเราหมดเลย
บาทห้าร้อยบาทพันบาทเนี่ย
น้องขึ้นกี่ทุ่มเดี๋ยวรอค่ะ
ก็จะได้ทรัพย์
อุบัติเหตุ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มูลค่ามหาศาล
เขารื้อแชร์ให้ดู
จะได้นำมาใช้จ่าย
น้องแบงค์มาละอ้วยรู้จักเปล่า
ในงานเทศกาลประ
คนนี้ใช่ไหมใช่ค่ะ
สวยเนาะเขาก็เติมเสริม
จำปี แล้วบุญที่เหลือ
ขนมไม่ใส่ใช่
ให้
ก็จะนำมาสร้างอุโบสถหลวงพ่อปู่ให้แล้วเสร็จไป
ไหมแบงค์ อันใส่อะไร
คนนี้
เพราะอุโบสถหลวง
ใส่อะไร
หมายถึงหัวเหรอ
พ่อปู่วัดโกกากที่สร้าง
กากเพชร
ไม่ใส่อะไรเลย
เนี่ย
ไม่ใช่โรย
สูงที่สุดในประเทศไทย
ฟิวปลา
แล้วก็ไม้สักแกะสลักก็ถือว่าสวยที่สุด
ขบวนเหรอ
ปลามี
หลายท่านขึ้นไปดู
ไม่ใส่ตรงนี้เลยเหรอ
ไม่
ไปชมเห็นแล้วว่าโอ้โหอุโบสถเนี่ย
ไม่ดูรักชูไง
ไม้สักที่แกะสลักลวดลายสวยงาม
ไหนเอานั้นมาสิ ที่ให้ไปกิ๊บกับ
นะก็นี่แหละครับ บรรดาสาธุชนคนใจบุญที่มาเทศกาลงานประ
สวยค่ะ
กิ๊บอะไรไงกิ๊บ
จำปี เนี่ยทุกปีทุกปีแล้วก็ทุกวันในวันอาทิตย์ที่มาสร้างบุญสร้างกุศล
เนาะ
ฉันเพิ่งรู้เทคนิค
กัน
สรุปว่า
นี่แหละครับท่าน
ไม่ใช่ไหม
<laughs> อะเบิงเออ
ภูมิใจ ชื่นใจได้เลยทุกบาททุกสตางค์ของท่าน
ไปส่วนมากก็จะเป็น
มี
ไม่
อันแบบมัคคาราปัดอะไรเงี้ยเอออันนี้เพิ่งรู้ว่าเอากาวปัดตัวนี้ก็ปัดได้นี่
มูลค่า มหาศาล เป็นอานิสงส์คุณค่า
มันมันอาจจะมีมา
มหาทาน
มาคลาปัดคิ้ว
ใส่จอนไหม
ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยท่าน
มันจะมีอยู่จะมีอันนี้ก็
สร้าง
นี่
ไม่ไม่ใส่
อุโบสถ
มันจะเป็นใสๆคือ
อะไรเลยครับชุดมัน
นะที่สวย
เก้านี่ล่ะ
เยอะแล้ว
ที่สุดในประเทศไทย
มันดูแบบ ไม่รักชู
ส่วนมากเขาส่วนมากเขาใส่เก้าดีกว่า
มันนี่แล้วอ่ะ
ได้รับสายทานศรัทธา
มันโทษ
เราเอาเอาไหน
จากนายสิริชัยทีมทอง และนางสาว ณัฐพรบุญมี
อ่าสวยหวานมาก
และครอบครัวได้บริจาคสร้างอุโบสถหลวงพ่อปู่วัดโก
สเปรย์อมตะนะนี่แต่ฉันอายุสิบสี่นะนี่
ใส่เธอแบงค์
กาก ในเทศกาล
แขกพิเศษนี่
ว่ายังต้องใส่แล้วล่ะมานี่
งานประจำปีปิดทอง
ทำไมอ่ะ
สิหนู
นมัสการ
ใส่ยังไง
อัน
หลวงพ่อปู่
ก็ใส่
อันนี้ต้องใส่อะไรนี่
หลวงปู่กับวัดโกกาก
ใส่อะไรกันก็ใส่โลงมึงอ่ะ
จำนว
ทำไมน้องหน้าน้องเขาแบบอึ้งจัง
น หนึ่งพันบาท
สวัสดี
เลยอ่ะ
กราบอนุโมทนาสาธุขอให้ท่านและครอบครัว
ครับพี่น้อง ฝากลูกสาวร้อยเอ็ด
จงประสบแต่ความสุขความเจริญทำธุรกิจการค้าการขายขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้รวยแล้วรวยอีกรวยซ้ำรวยซ้อนรวยไม่หยุดหย่อนขอกราบอนุโมทนาสาธุด้วยสายทาน
บ่ต้องห่วงครับ
สวยเลยแหละ
ศรัทธาที่หลั่งไหลกันมานะก็ขอกราบอนุโมทนาสาธุ
ไหนมองพี่ดิ
ขอเห็นไปดูรายชื่อเจอพอดีเลยนะท่านที่บริจาคหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะอ่าเลี้ยงให้ไทยจิตธรรมนะครับ
ลืมตา ยิ้ม
ไอ้สะโพกหมอไหนแน่นดีมาก
โรงลูกชิ้น ลอมนัสนะ
แกยังไม่ตายเหรอ
อ่าหนึ่งล้านบาทอนุโมทนาสาธุด้วย
อมตะเลย
นะสายทานศรัทธา
ไอ้อมตะ
ได้
ที่ตั้งจิตตั้งใจจะมาร่วมสร้าง
มากเลยนะ
ใครเป็นคนเขียนคิวให้สามคนเลยเสริมซอยกัน
บุญบารมีหนึ่งล้านบาท ปีที่แล้วผมจำได้
เติมเติมเติมบ่แล้วปิดยังไงอยู่
โรงลูกชิ้นนี้ก็มาสร้างหนึ่งล้านบาท
โอ้ สะดุ้งเลยมองต่ำ
นะก็ขอให้ท่านและ
เลยมันมันตัน
สวย
ครอบครัวจงประสบแต่ความ
หลังจากนี้เราต้อง
ก็จะมาคิวเปเนาะฉันมากแหมแต่ว่าตาก็สวยเลยตาบักสวยเลย
สุขความเจริญ สุขภาพร่างกายของแข็งแรง รวยแล้วขอให้รวยอีกรวยซ้ำรวยซ้อนรวยไม่หยุดหย่อน
แหมเนียน เป็นหนูงอก
พี่น้องนี่แหละสร้างสามคนเลยค่ะ
ที่ได้มาสร้างบุญบารมีไว้ที่วัดโกกาก
เป็นคนที่มีผมแล้วแบบเปียก
นะก็เชิญเลยจ้านะสายทานศรัทธาทุกคนทุกท่าน
เพราะเปียกเป็นคนที่ผมยากที่สุดสะดุ้ง
ไม่ว่าจะเป็นคุณหนูคุณน้อง
ลืม
กันมือเบา
คุณป้าคุณตาคุณยายจะเป็นอา
เออ
หน้าเหมือน
เป็น
อ่าสวย
กันเรา
น้องอาแปดอา
หวานเลย
จะได้เปิดขึ้นหน่อย
เจ็ดอาเขยเล็กเขยใหญ่ไม่ว่าชาวไทยชาว
มาลงคิว พี่ไอ้
เออ
อีสาน
คอคอตึงกว่านี้อีกหน่อยครับ
หรือว่าชาวรามัญ
แหม โครงหน้าสวย
เรา
หมายถึงว่า
มากเลยนะ
ปรารถนาพุทธด้วย
คอไม่ต้องมีไหลผมเลย
โครงหน้าคือได้เลยนะ
กันนะ อ่าเรามาสร้างบุญกันที่วัดโกกากอ่าเชิญเลย
เดี๋ยวรอบหน้ารอบนี้เราไม่
อีกนานสี่ทุ่มกว่านึง
นะ อ่าไม่ต้องเกรงอกเกรงใจ
ลื้อลื้อลื้อไหม
แล้วครับ
คณะกรรมการไม่ต้องอาย
ลื้อไหม ลื้อไหมลื้อไหมไอ้ลื้อไหม
กรรมการ
ถ้าจะลื้อถ้าจะลื้อแบงค์ลางานแล้วนะ
ต้องอายครูไม่รู้วิชา
อ้าวไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมแบงค์เออไม่ลื้อหรอกเดี๋ยวแม่เขี่ยเองไอ้เขี่ยเองใช่
ถ้าอายพ่อค้าก็ไม่มีของ ท่านอยากจะมาทำบุญร้อยบาทสูไม่กล้ามา
นี่ฮะ อัปเดตความสวยของน้องฮักแพงนะครับตอนนี้
อยากจะทำบุญสองร้อยบาทไม่กล้ามา
ก็เลยก็คือแบงค์ไม่ได้ขึ้นเวแน่
อายท่านประธานอายคณะกรรมการ
ตอนนี้มี มีพี่ๆแม่ๆมารุมกันแล้ว
อายโฆษกแผนกประชาสัมพันธ์ นะ
พ่อพ่อ
สามคน
หนึ่งร้อยบาท
ลุงลุง
นะครับแล้วก็
ยี่สิบบาทถ้า
ใครก็อยากจับ
กำลัง
มาส่ง
ไงใครก็อยากไป
ใจ
ตรงหน้าผม
กองเชียร์อีกเป็นร้อย
ผมก็จะนะประกาศราย
กองเชียร์เป็นร้อย
แอดมินมาหกครั้งแล้ว
นามรายชื่อให้จะอนุโมทนาสาธุให้นะเอ้า
<laughs> สวยหวานเลย
สวัสดี
เวลาน้องยิ้มยิ่งสวยชอบ
หันมาเจอนี่สารวัตรยิ้มนะอ่าสวัสดีจ้านี่นะสารวัตรมาดูแล
รอให้น้องเปลี่ยนชุด
อ่าดูแลในความเรียบร้อยทุกขั้น